ในระหว่างที่เรารอเวลาครบกำหนดให้เราเป็นคนนั้นที่ฟังเสียงพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าทรงนำเราไปทำกิจการงานใดๆให้เราทำด้วยความเชื่อฟังเพราะว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นมาจากเบื้องบนพระเจ้าประทานมาโดยพระวิญญาณเราเป็นของเบื้องบนนะครับพี่น้องเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าประทับตราชีวิตของพี่น้องไว้แล้วเมื่อวันที่พระองค์บอกว่าผู้เชื่อสิ่งที่มีค่าที่สุดของพระเจ้าในแผ่นดินโลกนี้พระเจ้าจะเอาคืนเพราะเราเป็นของเบื้องบนพระเจ้าจะเอาคืนรวบผู้เชื่อทุกคนกลับไปไว้ในแผ่นดินสวรรค์เพราะเราเป็นของเบื้องบนเหมือนที่พระเยซูทรงตรัสว่าเราเป็นของเบื้องบนเพราะฉะนั้นชีวิตของเรายังต้องวางใจพระเจ้าจงขอต่อพระเจ้าให้เราได้พบน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราขอปลาพระเจ้าจะไม่ให้งูแน่นอนพระเจ้าจะบอกให้เราไปจับปลาไม่ได้ไปจับงูเมื่อเราเคาะพระเจ้าจะเปิดออกให้แก่เราพระเจ้าพระบิดารักพระเยซูคริสต์อย่างไรพระบิดาก็ทรงรักเราอย่างนั้นด้วย